ถึงแม้ว่าในทางฟิสิกส์จะเป็นไปไม่ได้ที่โลกจะหยุดหมุนอย่างน้อยก็ในช่วงชีวิตของเราแต่ทว่านักวิทยาศาสตร์ก็ยังพอประเมินสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นมาได้โดยอ้างอิงจากความรู้ที่เรามีในปัจจุบันและในวันนี้ครับเราจะพาคุณมาพบกับ 10 สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นเมื่อโลกหยุดหมุนที่คุณอาจไม่เคยรู้ อันดับที่ 10 วัฏจักรกลางวันกลางคืนจะหายไป แน่นอนว่าผลที่ตามมาจากโลกหยุดหมุนก็คือการไม่มีพระอาทิตย์ขึ้นและพระอาทิตย์ตกวัฏจักรกลางวันกลางคืนจะหายไปโลกจะหันหน้าด้านเดียวเข้าสู่ดวงอาทิตย์จึงทำให้ด้านนี้อาบแสงแดดตลอดเวลาส่วนอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นช่วงเวลากลางคืนตลอดไปและในโซนที่เป็นรอยต่อระหว่างโลกทั้งสองด้านแม้ว่าจะเป็นโซนที่เป็นเส้นยาวแต่ก็น่าจะมีความกว้างไม่มากนักซึ่งในโซนนี้กลางวันและกลางคืนจะมาบรรจบกันจึงทำให้มองเห็นดวงอาทิตย์ตลอดเวลาคล้ายกับปรากฏการณ์ polar day และ polar night อันดับที่ 9 โลกสองด้าน การหมุนของโลกมีส่วนสำคัญอย่างมากต่ออุณหภูมิในภูมิภาคต่างๆและอย่างที่กล่าวไปแล้วว่าจะมีด้านหนึ่งหันหน้าเข้าหาดวงอาทิตย์ตลอดเวลาซึ่งมันจะทำให้ด้านนี้มีความร้อนสูงมากๆอาจจะร้อนถึง100องศาเซลเซียสหรือไม่ก็อาจจะร้อนมากกว่านั้นแหล่งน้ำต่างๆจะเหือดแห้งพืชพันธุ์ธรรมชาติและสิ่งมีชีวิตทั้งหลายก็จะพากันล้มตายเพราะความร้อนส่วนด้านที่ไม่โดนแสงอาทิตย์มันก็แทบจะไม่ได้รับพลังงานความร้อนส่วนนี้เลยจึงทำให้อุณหภูมิลดต่ำลงอย่างสุดขั้วซึ่งอาจจะมีอุณหภูมิติดลบ80 ลบ90 องศาเซลเซียสหรือไม่ก็อาจจะหนาวเย็นมากกว่านั้นซึ่งอาจเรียกได้ว่าพื้นที่แห่งนี้คือยุคน้ำแข็งก็คงไม่ผิดนักส่วนพื้นที่รอยต่อระหว่างโลกทั้งสองด้านนี้มันจะมีความอบอุ่นพอดีหรือไม่มันจะเหมาะสมต่อการดำรงอยู่ของสิ่งมีชีวิตหรือเปล่าก็ยังไม่อาจฟันธงให้แน่ชัดได้ อันดับที่ 8 สนามแม่เหล็กโลกปั่นป่วน เหมือนอย่างที่เราเห็นกันในภาพยนตร์เมื่อมีอะไรร้ายแรงเกิดขึ้นกับโลกสิ่งแรกๆที่เราจะสังเกตเห็นได้ก็คือไฟฟ้าดับและถ้าหากว่าโลกหยุดหมุนอย่างฉับพลันไม่นานนักระบบไฟฟ้าและระบบอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมดมันจะรวนและล่มไปในที่สุดซึ่งเหตุผลก็เป็นเพราะว่าการหมุนของโลกมีส่วนอย่างมากต่อการสร้างสนามแม่เหล็กโลกดังนั้นถ้าหากว่าโลกหยุดหมุนแม้ว่าสนามแม่เหล็กอาจจะไม่ได้หายไปในทันทีแต่ทว่าในช่วงแรกๆมันน่าจะปั่นป่วนหนักอย่างแน่นอนซึ่งมันจะรบกวนระบบอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆบนโลกมันอาจจะทำให้ระบบเหล่านี้ใช้งานไม่ได้หรือไม่ก็ทำงานผิดปกติอย่างเช่นการยิงนิวเคลียร์ออกมารัวๆโดยที่ไม่ได้ตั้งใจ อันดับที่ 7 กระแสน้ำจะหายไป ในภาพรวมนั้นการหมุนของโลกมีบทบาทสำคัญต่อการสร้างกระแสน้ำในมหาสมุทรซึ่งกระแสน้ำเหล่านี้ก็มีบทบาทอย่างมากในการควบคุมสภาพอากาศและนำพาความร้อนไปทั่วโลกซึ่งถ้าหากว่าโลกหยุดหมุนก็จะทำให้ระบบนี้ไม่เสถียรและมันจะสร้างความโกลาหลทางธรรมชาติภัยพิบัติต่างๆจะเกิดขึ้นมาอย่างบ้าคลั่งไม่ว่าจะเป็นคลื่นยักษ์สึนามิพายุขนาดใหญ่ไปจนถึงการสูญเสียกระแสน้ำในมหาสมุทรซึ่งจะส่งผลต่อสิ่งมีชีวิตใต้ทะเลเป็นอย่างมากเนื่องจากพวกมันต้องอาศัยกระแสน้ำเหล่านี้เพื่อความอยู่รอดและนอกจากนี้การไม่มีกระแสน้ำก็ยังส่งผลต่อสภาพอากาศบนบกเช่นเดียวกันมันจะทำให้เกิดความแปรปรวนเป็นอย่างมากที่สัตว์บกไม่สามารถหลีกเลี่ยงผลกระทบเหล่านี้ได้ซึ่งสุดท้ายมันจะนำมาซึ่งความสูญเสียครั้งใหญ่ของสิ่งมีชีวิตบนโลกใบนี้ อันดับที่ 6 แผ่นเปลือกโลกหยุดเคลื่อนที่ นอกจากการหมุนของโลกจะส่งผลต่อกระแสน้ำในมหาสมุทรแล้ว มันก็ยังส่งผลต่อการเคลื่อนตัวของแผ่นเปลือกโลกเช่นเดียวกัน ซึ่งถ้าหากโลกหยุดหมุน แผ่นเปลือกโลกก็อาจจะหยุดเคลื่อนที่ด้วยเช่นเดียวกัน และผลที่ตามมา มันจะทำให้พื้นผิวส่วนบนของโลกเปลี่ยนแปลงไปเป็นอย่างมาก มันอาจจะมีเทือกเขาขนาดใหญ่ผุดขึ้นมาใหม่ หรืออาจจะมีร่องลึกก้นสมุทรก่อตัวขึ้นมา แผ่นดินอาจจะยุบตัวจนเกิดเป็นหลุมขนาดยักษ์ และจะมีอะไรอีกมากมายหลายอย่าง ที่เรียกได้ว่าเป็นความโกลาหลทางธรณีวิทยา ซึ่งสิ่งนี้จะส่งผลเป็นลูกโซ่ที่จะลุกลามไปสู่ปัญหาอื่นอีกนับไม่ถ้วน อันดับที่ 5 แผ่นดินไหวรุนแรง อย่างที่ได้กล่าวไปแล้วว่าถ้าหากว่าโลกหยุดหมุน แผ่นเปลือกโลกก็จะไม่เคลื่อนไหว ซึ่งถ้าหากยิ่งแผ่นเปลือกโลกนิ่งมากเท่าไหร่ มันก็จะยิ่งสะสมแรงดันจากภายในโลกมากขึ้นเท่านั้น และถึงแม้ว่าแรงดันนี้มันจะไม่ได้ทำให้แผ่นเปลือกโลกแตกเป็นเสี่ยงๆ แต่มันก็มีมากพอที่จะทำให้แผ่นเปลือกโลกสั่นไหวจนกลายเป็นแผ่นดินไหวขนาดใหญ่เกิดขึ้นไปทั่วโลก ซึ่งมันจะมีความรุนแรงเป็นอย่างมาก มากกว่าที่มนุษย์เคยสัมผัสมาทั้งหมด และแน่นอนว่าแผ่นดินไหวแบบนี้ไม่สนุกแน่ๆ อันดับที่ 4 แรงเหวี่ยงและแรงโน้มถ่วง การหมุนของโลกนั้นทำให้เกิดแรงเหวี่ยงที่ช่วยถ่วงดุลกับแรงโน้มถ่วงเข้าหาศูนย์กลางของโลก ซึ่งถ้าหากว่าโลกหยุดหมุนแล้วไม่มีแรงเหวี่ยงมาคอยถ่วงดุล มันจะทำให้แรงโน้มถ่วงเข้าหาศูนย์กลางของโลกเพิ่มมากขึ้นเป็นอย่างมาก เราจะรู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวมันมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิม และมันจะส่งผลให้ภูมิประเทศของโลกใบนี้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างมาก ภูเขาจะยกตัวสูงขึ้น มหาสมุทรจะลึกขึ้น และแรงเหวี่ยงของโลกก็มีส่วนทำให้บริเวณเส้นศูนย์สูตรนูนขึ้นกว่าส่วนอื่นเล็กน้อย ดังนั้นถ้าหากไม่มีการหมุนและไม่มีแรงเหวี่ยง ส่วนที่นูนขึ้นมานี้ก็จะยุบลงไป และมันจะทำให้โลกกลมมากยิ่งขึ้น อันดับที่ 3 ชั้นบรรยากาศถูกทำลาย การหมุนของโลกมีส่วนอย่างมากในการรักษาและคงสภาพชั้นบรรยากาศเอาไว้ การหมุนจะสร้างแรงเหวี่ยงที่ช่วยให้ชั้นบรรยากาศอยู่กับที่ ซึ่งถ้าหากว่าโลกหยุดหมุน แน่นอนว่าแรงเหวี่ยงนี้จะหายไป แล้วชั้นบรรยากาศจะเริ่มลอยหายไปในอวกาศ จากนั้นเมื่อโลกไม่มีชั้นบรรยากาศ โลกก็จะไร้ซึ่งเกราะป้องกัน ทำให้แสงอาทิตย์สาดส่องเข้ามาสู่พื้นโลกได้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วย รังสี UV ที่เข้ามาจะเข้มข้นมากๆ ซึ่งสิ่งมีชีวิตส่วนใหญ่บนโลกคงไม่สามารถทนได้ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์น้อยใหญ่ พืชพันธุ์ธรรมชาติ และผู้คนก็จะล้มตายเป็นจำนวนมาก ซึ่งนี่ถือได้ว่ามันแทบไม่แตกต่างอะไรจากการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ อันดับที่ 2 สูญเสียดวงจันทร์ ดวงจันทร์มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อความเป็นไปบนโลก มันช่วยควบคุมกระแสน้ำขึ้นน้ำลง และทำให้การหมุนของโลกมีเสถียรภาพ แต่ถ้าหากปราศจากการหมุนของโลก แน่นอนว่ามันย่อมส่งผลกระทบต่อดวงจันทร์อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ แรงโน้มถ่วงของโลกที่เพิ่มมากขึ้น จะส่งผลต่อวงโคจรของดวงจันทร์ ซึ่งมันอาจจะทำให้ดวงจันทร์เคลื่อนที่เข้าใกล้โลกมากขึ้น หรืออาจจะลอยห่างออกไปก็เป็นได้ แต่ถึงอย่างไรก็ตาม นักวิทยาศาสตร์ได้ลงความเห็นว่า ถ้าเทียบกันระหว่างการเข้าใกล้โลกกับการลอยห่างออกไป พวกเขาคิดว่าดวงจันทร์น่าจะมีโอกาสลอยห่างออกไปมากกว่า เผลอๆอาจถูกเหวี่ยงออกไปในอวกาศแล้วลอยหายไปเลยด้วยซ้ำ อันดับที่ 1 จุดจบของสิ่งมีชีวิต จากทุกข้อที่ผ่านมาเราน่าจะเห็นภาพแล้วว่าถ้าหากโลกหยุดหมุนขึ้นมาเมื่อไหร่ก็จะมีแต่หายนะร้ายแรงเกิดขึ้นไล่ตั้งแต่สนามแม่เหล็กปั่นป่วนไม่มีชั้นบรรยากาศมีแสง UV เข้มข้นสาดส่องเข้ามาและยังมีอะไรอีกมากมายหลายอย่างซึ่งภัยพิบัติเหล่านี้มันจะทำให้สิ่งมีชีวิตบนโลกล้มตายไปเป็นจำนวนมากซึ่งก็มีโอกาสสูงที่สิ่งมีชีวิตเกือบทั้งหมดจะสูญพันธุ์ไปและอาจจะเหลือรอดเพียงจุลชีพและสิ่งมีชีวิตบางชนิดเท่านั้นหรือไม่ก็อาจจะไม่มีสิ่งมีชีวิตหลงเหลืออยู่เลย